นะคะ ห้องคาราโอเกะของครูกุ๊กนะคะ กลับมาแล้วนะคะ เชิญนะคะลูกค้า โอบานนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคาระทม แงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงคราวสร้างสม เข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง จากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง แลกเงินส่งไปซ่อมแรงใจสู้กลางแห้งแล้ง อยู่เมืองคนน้ำใจแห้งอ่อนแรง เพราะทนเรื่อยมา โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ละนอ โอ้ละนอ เชิญนะคะ ครูกุ๊กยังรอต้อนรับอยู่นะคะ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขที่ป่านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนา แต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาทีนี้นะคะ จะพาไปดูนะคะบอกว่าเป็นบริเวณนะคะ ถ้าใครไม่อยากจะนั่งข้างในนะคะ เราออกมานั่งข้างนอกตรงนี้นะคะ เป็นระเบียงที่จะรอต้อนรับลูกค้านะคะ แล้วก็มาด้านหลังนะคะ เราจะมีนะคะ ก่อนที่จะไปถึงห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นสถานเสริมความงามที่ครูกุ๊กทำเป็นห้อง เสริมความงามทำสักคิ้วสักปากหัวนมชมพูนะคะกำจัดขนจักระแร้ถาวร ครูกุ๊กทำได้หมดเลยนะคะ นั่นก็คือห้อง ที่ทำในบ้านของเราเลยนะคะฝีมือครูกุ๊กเองเลยนะคะ แล้วก็ตามมาถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ ไม่สะดวกที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ เรามีบริการห้องน้ำอยู่ ตรงนี้เลยนะคะถือว่าตรงนี้ก็คือ เป็นหน้าบ้านก็ได้นะคะ หรือจะตรงนี้นะคะ เป็นแต่เป็นซอยที่ซอยตันนะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้รอต้อนรับลูกค้า คุณลูกค้าอยู่ที่สามห้องนะคะ เป็นห้องน้ำหญิงสองห้อง แล้วก็ห้องน้ำชายหนึ่งห้อง ห้องน้ำก็เป็นห้องชักโครกนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่ปัสสาวะของ คุณผู้ชายนะคะ เห็นไหมคะ แม้แต่ห้องน้ำสีสันของห้องน้ำของเรานะคะ ก็ยังคัดเลือกแต่ละห้องนะคะ ลวดลายไม่เหมือนกันนะคะ ขอต้อนรับนะคะ สู่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ขอบอกว่าใครเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ มีสถานที่ให้เราได้นั่งดื่มนั่งพักผ่อนได้เยอะแยะมากมายนะคะ ใครสะดวกด้านหลังก็มีโต๊ะม้านั่งชิงช้าอยู่นะคะ ตรงนี้นะ ค่ะ หรือว่าใครอยากจะร้องเพลงก็เข้าไปร้องด้านในนะคะ ร้องด้านในเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้พี่ต่ายอรไทยพาเดินดูสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ นะค่ะนี่ค่ะ นี่ก็คือบริเวณแล้วก็ ส่วนที่เราจะรับรองท่านลูกค้าของเรานะคะ อยู่ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ นี่ค่ะ ห้องคาราโอเกะพร้อมต้อนรับนะคะ รับประทานอาหารเที่ยงอาหารเย็น ไม่คิดค่าห้องเพิ่มนะคะ เชิญนะคะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะสวัสดีค่ะ